นึกว่าพ่อใหญ่ขุนช้างยืนหลับนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องขุนช้างสะพานบุญคนรักช้างค่ะ บรรยากาศตอนนี้นะคะพ่อใหญ่ขุนช้างของเราก็ยืนหลับหรือเปล่านะคะแม่แม่คะ ดูแลบลิ้นนะเหมือนใบบุญเลยนะคะ หน้าตาเหมือนกันเลยนะคะ เหมือนตุ๊กตาใบบุญเลยนะคะแม่แม่ ตอนนี้เหมือนจะนอนจะยืนหลับหรือเปล่า ตอนนี้พ่อกี้ให้มาเฝ้ารถนะคะ ยืนเฝ้ารถ ปกติพ่อใหญ่ขุนช้างจะเป็นช้างที่กลัวรถมากเลยนะคะ เราก็เลยเอารถมาไว้ใกล้ๆเพื่อให้เขาชินกับรถกันนะคะแม่ๆค่ะ นี่ยืนหลับแล้วนะคะ เป็นการยืนหลับนะคะ พักผ่อน ดูท้องนะคะ ไม่ยุบเลย ชอบแลบลิ้นเหมือนใบบุญนะคะแม่ๆค่ะยืน ยืนหลับ ยืนหลับตานะคะ น่าจะน่าจะยืนนอนหรือเปล่า เนี่ยเป็นช้างที่ อุดมสมบูรณ์นะคะ มาอยู่กับเรามีความสุขนะคะ ไม่ได้ทำงานทำการอะไรเลย ยืนกินอย่างเดียวนะคะแม่ๆค่ะ ดูนะคะ ขนาด แมลงกัดก็ไม่ไม่ยอม ขยับเลยนะคะ เป็นภาพน่ารักน่ารักของพ่อใหญ่ขุนช้างนะคะวัยห้าสิบเจ็ดปีนะคะ เนี่ยค่ะยืนอยู่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตุตะใบบุญทำอะไรอยู่เนี่ย พ่อนอนพ่อยืนหลับแล้วน้องใบบุญจะทำอะไรเนาะ นะคะ อากาศเย็นนะคะ มีแดดอยู่นะคะ แต่ว่าช้างเราอยู่ในร่มนะคะ วันนี้น่าจะ แดดร้อนอยู่นะคะแม่ๆค่ะ แต่ช้างของเราอยู่ในร่มนะคะ เนี่ยเฝ้ารถอยู่แบบนี้เลยนะคะ ท่านจะได้ชินกับรถนะคะ เคยอยู่แต่ในป่าในดงนะคะ ตอนนี้ก็มาชินกับรถ ให้รถจอดอยู่ใกล้ๆนะคะ เวลา ขึ้นรถเคลื่อนย้ายมันก็จะได้เร็วหน่อยนะคะ จะได้ไม่ตื่นไม่กลัวนะคะ เดี๋ยวพาไปดูใบบุญกันเลยค่ะ ใบบุญอยู่ไหนเนาะใบบุญของเรานอนแล้วนะคะแม่แม่ นอนหลับแล้ว คอยพ่อกี้นะคะ ตอนนี้พ่อกี้ก็ยังไป ซื้ออาหารนะคะ ไปหาอาหารมานะคะ ไปตลาดไปหาซื้อผลไม้นะคะ มาทำการไลฟ์สดนะคะแม่แม่ค่ะ นี่ตุตะใบบุญของเราก็นอนตะมุตะมิอยู่ตรงนี้นะคะ นอนรอ นอนเอาแรงนะคะ เพื่อลุกมาช่วยพ่อกี้นะคะ ขายอาหารในวันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นอนกันแบบนี้เลยนะคะ ถ้านอนน่ารักมากเลยนะคะ น่าตีก้นจังเลย ตุตะของเรานอน นอนพักเอาแรงนะคะ รอคอยช่วยพ่อกี้นะคะ ไลฟ์สดในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมีการไลฟ์สดนะคะ ในเวลาบ่ายสองโมงนะคะ หรือ สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ท่านใดว่างนะคะก็เชิญมาแวะเวียนเข้ามา เอ่อให้กำลังใจได้นะคะ ทางช่องพลายหม่ำชาแนลนะคะ นะคะ ตุตะนอนแล้วไม่รบกวนตุตะแล้วนะคะ แม่หมวยก็ดูแลเป็นอย่างดีเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูน้องกาลเกตน้องบัวตองอยู่กันยังไงเอ่ย เดี๋ยวพันหมวยจะพาไปรับชมกันเลยค่ะ อ๋อบัวตองกับแม่มกไม่อยู่แล้วนะคะ แม่แม่คะเนี่ยกำลังเดินไปนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นเชือกนี้ก็เป็นน้อง โอ้ไม่ใช่พี่พี่นำโชคนะคะ ตัวใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยนะคะ อยู่ใกล้ๆเนี่ยนะคะ เป็นพี่นำโชค ส่วนแม่มกอะแม่มกกับบัวตองโน้นอยู่ที่โรงนะคะแม่แม่คะ อยู่ที่โรงใหญ่อยู่ทางโน้นนะคะ เนี่ยค่ะ ที่โรงใหญ่เดี๋ยวจะพาไปดู น้องกาลเกตนะคะ น้องกาลเกตของเราอยู่ในร่มไม้นะคะ นะคะ น้องกาลเกตอยู่ตรงนี้นะคะ แม่กาลเกตของเรานะคะ เป็นความหวังของเรานะคะ ที่จะได้ตัวน้อยๆออกมานะคะ นี่ ก็หวังอย่างยิ่งนะคะ ขอให้น้องตั้งท้องจริงๆนะคะ แม่ๆค่ะ นี่ผลงานของเขานะคะ นี่ขุดหลุมแบบนี้เลยนะคะ แม่ๆค่ะ นี่ทำไมกาลเกตของเราถึงเป็นสีเผือกนะคะ ขุดอย่างนี้เลยดูนะคะ ขุดเต็มที่เลย ขุดจนต้นไม้ต้นนี้เอ็นไปแล้วนะคะแม่ๆค่ะ นี่น้องชอบขุดนะคะ จอมขุด ขุดแบบนี้เลย โอ้เนี่ยขุดให้ดูเลยนะคะแม่ๆค่ะ น้องชอบขุดแบบนี้เลย เนี่ยขุดให้ดู <laughs> ขุดแล้วขุดแล้วนะคะ เกดสนุกแล้วลูก ชอบมากเลย ดูน้องขุดเป็นรูบุรูลึกเลยนะคะ เนี่ยใครว่าช้างไม่รู้ขุดดินนะคะ รู้ขุดนะคะ ขุดเป็นรูอย่างสวยงามมากเลยนะคะ นี่ขุดแล้วก็ใส่หัวแบบนี้ โอ้โห ให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ดูนะคะ นี่ใครว่าพี่เกดไม่รู้เรื่อง พี่เกดรู้หมดนะคะ นี่เอาใส่หัวแบบนี้เลย อ๋อหวัดดีจ้า โอ้เกด น้องการะเกดของเราน่ารักมากเลยนะคะ ขุดใส่เต็มตัวแบบนี้เลย เนี่ยขุดให้แม่ๆดูนะคะแม่ๆค่ะ ขุดไม่ให้มีแมลงมีอะไรมาตอมมากัดนะคะ เนี่ยน้องฉลาดมากเลยนะคะ นะคะมาเป็นกำลังใจน้องการะเกดด้วยนะคะ เนี่ยค่ะขุดเต็มที่เลย เดี๋ยวจะเอาอาหารให้น้องนะคะ อาหารของน้องเยอะแยะเลยนะคะ มีทั้งหญ้ามีทั้งสับปะรดเลยนะคะแม่ๆคะนี่อาหารน้องนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาอาหารให้น้องได้รับประทานกันนะคะ เนี่ยค่ะอาหารที่เราไปตัดมานะคะ ที่ควานช้างไปตัดมาให้นะคะ ให้กินแบบนี้เลย ดูสภาพร่างกายของน้องทุกเชือกนะคะ ที่สวนช้างวังทองของเรา มีแต่อ้วนๆนะคะ ทุกเชือกของเราอุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารนะคะเราแล้วก็จะมีผลไม้หวานๆจากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ที่ได้กินกันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เลี้ยงอาหารเรานะคะ ขอให้ทุกท่านรอดพ้นจากโควิด สิบเก้า นะคะ ร่ำร่ำรวยๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังที่สมปรารถนาทุกอย่างทุกประการเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเอาอาหารให้น้องการะเกดอีกนะคะ อาหารเช้ากินหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ ที่ควานหมวยมาพามาชมกันนะคะ เขากินแบบนี้เลยนะคะ เกลี้ยงแบบนี้เลยแม่การะเกดเหลือแต่เศษ เหลือแต่เศษแห้งๆนะคะ เหลือแต่หญ้าที่ แห้งนะคะ เดี๋ยวจะเอาอาหารให้กินอีก วันนี้ควานหมวยมาเยี่ยมชมนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะคะ มีหลายท่านถามหาพี่หม่ำพี่หม่ำอยู่นู่นนะคะแม่แม่ขานู่นพี่หม่ำ อยู่ทางโน้นนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินชมพี่หม่ำเดี๋ยวให้อาหารน้องก่อนแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้ก็ได้กินแล้วนะคะ อาหารแล้วนะคะ นะคะกินแบบ วันหนึ่งน้องกินเยอะนะคะแม่แม่ขากินแบบไม่มีเหลือเลย กินเก่งมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูพี่หม่ำยืนโยกอยู่นะคะ สงสัยจะกินอาหารหมดเช่นกันนะคะ พาไปรับชมกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ พี่หม่ำของเรามีสาวๆล้อมรอบนะคะ โอ้โห อยู่กับสาวๆอยู่ตรงนี้นะคะหนุ่มสาวกันนะคะแม่ๆค่ะ อาหารการกินก็เยอะเช่นกันนะคะ เนี่ยกองเบ้อเร่อเลยนะคะ มีทั้งหญ้ามีทั้งต้น สับปะรดนะคะ นี่ค่ะอาหารของพี่หม่ำแล้วก็น้อง ดอกคูณแล้วก็พี่เพลนะคะ เนี่ยอยู่ใกล้ๆตรงนี้ เนี่ยกินหมดแล้วกินหมดเลี้ยงทุกเชือกเลยนะคะแม่แม่ค่ะ พี่หม่ำทำไงครับ สวัสดีครับ โอ้โชว์แล้วโชว์แล้วนะคะสวัสดีครับสวัสดีครับ โชว์อย่างเดียวเลยพี่หม่ำของเราจะยกล้อโชว์อย่างเดียวขออนุญาต อ่ามีโซ่ด้วยนะคะแม่แม่ค่ะพี่กี้ไม่อยู่นะคะ ไปตลาดนะคะ โอ้ ทางนี้ก็ร้องเหมือนกันนะคะสวัสดีจ้าสาวสวยสวัสดีจ้าโอ้ดูพี่หม่ำของเรายกอย่างเดียวเลยนะคะ ยกล้อโชว์อย่างเดียวเลย แหม